ขางัดขางัด พลิกพลิกหลบขึ้นไปเป็นออกครับ พลิกหลบขึ้นไปเป็นออก ครับพี่น้องครับอันนี้ก็ต่อจากเมื่อกี้ครับต่อจากคลิปที่แล้วครับพี่น้องครับตามที่ผมได้อ่าพูดคุยนะครับมื้อนี้อ่าเวียดนามนะครับเวียดนามก็ซื้องัวแม่ค่อนข้างที่จะหลายครับงัวแม่อ้วนนะครับอ้วนราคาอยู่หมื่นไปปลายๆไปฮอด สองหมื่น กว่าครับพี่น้องครับคันว่าเป็นแม่อ้วนๆหนังดีๆนี่คือซื้อเบิดครับพี่น้องครับมีเท่าไรเอาเบิดครับอ่าส่วนมาเลครับมื้อนี้มาเลนี่ซื้องัวร้อยหมื่นต้นๆไปฮอดหมื่นปลายๆครับเป็นงัวเนื้อครับพี่น้องครับเป็นงัวสเปกงัวเนื้อนะครับต้องการอาทิตย์ละ สองร้อยตัวครับพี่น้องครับประมาณว่าประมาณการอยู่ประมาณสองร้อยตัวนะครับช่วงเทศกาลนี่ใส่ใส่หลายครับเดือนหนึ่งตกเป็นพันนะครับเท่าที่คุยกันนะครับเดี๋ยวเรายังเลาะเบิ่งนำกันนะครับว่า
เวียดนามนะครับเวียดนามสวยๆสื่อเล่นะครับมีแต่มีแต่เวียดเลยนะครับลุ่ม
สถานการณ์
สื่องัวครับพี่น้องครับ เริ่มลุ่มสื่องัวแม่นะครับส่วนส่วนหลายคือเวียดนามสื่องัวแม่นะครับมื้อนี้แล้วก็มาเลนะครับมาเลใส่สื่องัวผู้เป็นหลักครับพี่น้องครับ นี่นี่ครับหมื่นสองอันนี้ก็เวียดนามครับพี่น้องครับ หมื่น
จมหาผู้เขาให้มือหนาลอยไปอยู่
สี่สิบแปดนะครับพี่น้องครับ ฮะเพื่อนไหนเขาจังหวัด
กันเขาหมื่นสอง
หมื่นสองนะครับพี่น้องครับเขาเซียว เขาเซียวสี่สิบแปดร้อยนะครับขาดกันอยู่ หมื่นสองครับ เวียดนามเต็มตลาดครับวันนี้ครับ สวยๆหารอสื่องัวนะครับต้องเป็นงัวแม่นะครับงัวแม่หวนๆแน่ หอยโน่นครับพี่น้องครับ หอยโน่น ขายขายครับ ขายเพื่อนไหนเจ้าบาทล่ะ แปดแปดพันหานะครับพี่น้องครับนี่พ่อค้าเวียดเลยครับเนี่ย
มีอีกไหมมีอีกไหม
ปิดอีกปิดไปแล้วนะครับพี่น้องครับ บีบมาสเตอร์ครับพี่น้องครับ บีบมาสเตอร์สาวครับพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นน่าจะปิดกันแล้วครับพี่น้องครับเนี่ยมันเจ้าของเพิ่น ปิดกันแล้วนะครับพี่น้องครับ หมื่นสามพันห้าครับพี่น้องครับ หมื่นสามพันห้าปิด บีบมาสเตอร์นะครับพี่น้องครับปิดกันแล้ว หมื่นสามพัน ห้านะครับสีสีแล้วนะครับ สีสีแล้วครับพี่น้องครับ ครับบอลลูดออกกล้องให้จักบาทเนี่ยเพิ่นว่า ออก บ่เท่าไหร่นอแม่สาวนี่ครับ
หมื่น หมื่นสองพันครับ
หมื่นสองพันครับพี่น้องครับแม่สาวเด้อครับเด้อ
ครับ
หมื่นสองพัน
ต่อไหรครับ
ต่อรองได้ราคาห้องเอาซื่อๆครับพี่น้อง
ราคาห้องหมื่นสองครับต่อรองไหนครับ
หมื่นสองนะครับแต่ว่าความต่อต่อรองกันได้มื้อนี้เอามาตัวมื้อนี้
เอาว่าหาข้วยหาครับ
มึงว่าหาควายหา
ครับ
ไหวคือเห็ดคักแท้
มาเนี่ย ขายแล้วครับมันกองอยู่ทั้งหนารถบนเอเด
<laughs> โอ้บ้านได้ขายบ่
มันก็ได้ขายไปเจ็ดตัวครับ
ไหว เหลือเหลือสามขนาดเด้กันว่าขายเจ็ด
ว่าว่าสิบสี่
โอ้งวดสิบสี่ขายเจ็ดกันเลย งวดสิบสี่ควายสาม
ครับ
เป็นยี่สิบพุ่นเด้โอ้บ่แมนสิบเจ็ด
สิบเจ็ดและ
สิบเจ็ดขาย
ขายไปสิบตัวแล้วเจ็ดตัว
โอ้เหลือเจ็ดโตแค่นั้นครับพี่น้องครับนี่
เมื่อนี้ครับเมื่อ
หมื่น
โดนเมื่อสอง
หมื่นสองนะครับ
ห้องห้องเทวาด
ห้องนะครับต่อรองได้ต่อรองได้หลายครับพี่น้องครับ
ต่อรองไหนครับ ฮะ
รอดรอดรอด
ก็ได้หาหน่อยเอ้าต่อปัญหาขายวันนี้ต้องงานคือบ่ขาย
เก้าพันหา โอ้นี่ครับ เก้าสิบหาเด้อครับเด้อมองบายง่ายๆครับพี่น้องครับ
ขายง่ายครับผมเอาไว้ยากครับ
อืม
ขาตกขาตอนรับประกันครับ
รับประกันนะครับพี่น้องครับเอินหมื่นสองเดี๋ยวนี้ต่อให้รอดรอดเดี๋ยวเท่าไดรอด รอดได้อีกห้าร้อยนะครับเหลือเก้าพันหาลดไปแล้วสองพัน
หลอดต้องไปอีกย่อมอยู่ก่อนนะมันตาย
อ๋อ ครับ นี่ในห่างนะครับในห่างในหอยนะครับ เก้าสิบห้านะครับมองเป็นหลอดให้แล้วครับพี่น้องครับ แม่สาวเอามาสิบเจ็ดนะครับ ขายสิบเหลือเจ็ดครับพี่น้องแม่สาวเหลือวันนี้ช่วงแม่สาวเพิ่น เพิ่นว่าล่องจูงเบิงที่หลาเพิ่นว่านะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวถ้าเบิงก่อนเพิ่นสิ สนใจกันปานใด รับประกอบประกันบ่เพิ่นว่านะครับก็คุยกัน อ่ามีรถเมื่อบ่ ครับครับ
อยู่ไกลอยู่บุญทลิก
โอ
วัน้นี้เพื่อนบอกว่าได้ไปส่งให้ ผมอยู่ข้าง ครับแต่ว่าผม ค่ารถขึ้น บอกแล้วว่าผมมาผมมาจากบดินทร์ครับขอหน่อยไปเรื่อง
นี่ โอ้ ตัวนี้หางหางนกเด้อครับเด้อหางนกหางนกกับซื้อของเล่นคือกันครับมื้อนี้ครับมื้อนี้ก็ต่อรองกันอยู่
มันมีหลายตัวนะนะ
เล็กโต
หลายตัวแล้ว
หกล้อวันนี้รถออกมา
เบิ่งก่อนว่า
แต่หาอีกขายไปมันไม่มี
อืมอ้าวฝากเบอร์ฝากเบอร์ ฝากเบอร์โทร
เบอร์ ศูนย์เก้าเก้า
ครับผม
สี่เจ็ดศูนย์
ครับ
เก้าแปดแปดศูนย์ครับ
ครับผมห้างหยังเนาะ
ฮะ
ห้อยหยังก่อนซื้อจากไหน
ซื้อยาครับ
ห้อยย่านะครับห้อยย่ามาแต่อุบลเท่านี่ล่ะ
ครับมันจะเด็ดอุดมคำคังครับ
มาแต่เดช เดชอุดมนะครับเด้อผู้ใดอยากซื้ออยากขายนะครับ
ครับ
มื้อนี้เอามาสิบเจ็ดนะครับขายสิบเหลือเจ็ดครับพี่น้องครับ มื้อนี้ให้มันๆครับผม
ครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ครับพี่น้องครับยางผ่านมา งัว แม่ลูกเลยครับเด้อ นี่เอาไปส่งแล้วครับพี่น้องครับ
ไปส่งเอาไปส่งครับผม
เท่าใดก็ห้อย
ขายแล้วครับหมื่นห้าพันกว่าครับนี่
หมื่นห้าพันกว่าเด้อครับเด้อ
ลาดบุรีครับลาดบุรี
ลงลาดบุรีนะครับพี่น้องครับ
สวงเพิ่น
อ่าไล่ไล่ก้นให้เพิ่นแน่ไล่ก้นให้เพิ่นนะ
มาแล้วคือบนยาง
โอ้นี่
เขากล่องบ่
บ่ยางนะครับพี่น้องครับบ่ยาง อ่าไล่ไล่ไล่เออไล่ไล่ไปนะครับพี่น้องครับตอนเท่าไหร่นี่หำ สามหน่อยๆนะครับตัวนี้นะครับ บางหันหมื่นหาตัวนี้สามหมื่นกว่านะครับพี่น้องครับทั้งนี้แม่ลูกนี่เท่าใดนอเดี๋ยวสิต้องถามเพิ่นนะครับพี่น้องครับ แม่ลูกลูกสีแดงแดงครับพี่น้อง งามๆครับพี่น้องครับเอิ้นเท่าไหร่นอ สามหมื่นสี่พันนะครับแม่เพิ่นสถานะเป็นจังได ท้องแล้วรับประกัน รับประกันท้องพร้อมนะครับแม่ลูกนะครับลูกกับแม่ครับพี่น้องครับแม่กับท้องอีกนะครับรับประกันท้องให้อีกแม่แม่ก็สูงดีเนาะครับเนาะ
แม่นร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบบวกนะครับพี่น้องจ่ายลูกนี่ปีละลูกเลยนะครับพี่น้องเพราะว่าแม่เพิ่นนั่นรับประกันหอดท้องนะครับอ่า ตัวตัวนั้นลูกลูกพ่อใดเนาะ
ช็อกโกแลต
ลูกช็อกโกแลตโอ้สีนะครับช็อกโกแลตบ่ต้องห่วงเรื่องคมสีครับพี่น้องครับ นี่สูงสูงงามๆครับ นี่ลูกเพิ่นนะครับเด้อ ลูก สวยดีครับสีสีสดเลยนะครับพี่น้องครับแดงแดงจนแสบตาแม่เพิ่น อ่าแม่ผสมกับพ่อใดไปเนาะ
ผมผสมโต
ผสมโตโค้มโตมานะครับโค้มโตนะครับเด้อแต่ว่าจ่ายลูกบ่ต้องห่วงครับจ่ายลูกงาม จ่ายลูกงามจ่ายลูกทีนะครับสามหมื่นสี่พันเนาะมองเอิญนะครับพี่น้องครับ ว่าลูกแหลกราคาต่อรองได้
แม่นครับ
ต่อรองกันได้นะครับพี่น้องครับแต่ว่าก็เห็นคนวนเบิงอยู่เด้แสดงว่าเขาก็มักนํอยู่เด้เนาะ อ๋อเพิ่นให้ไว้เท่าใดเนาะ
ใน สามสอง
สามสิบสองอ๋อเพิ่นให้สามสิบสองนะครับพี่น้องครับ แต่ว่าผู้ขายเพิ่นจะเอาสามสิบสี่ครับพี่น้องอันนี้ด้านข้างเพิ่นนะครับเด้อ ด้านข้างนี่โค้งอ้างกันเลิกดีครับพี่น้องแม่เพิ่น อืมความ คือถือว่าเป็นงัวที่ที่ดีนะครับผมก็มักงัวแบบนี้นะครับจ่ายลูกดีๆนะครับจ่ายลูกดีๆที่ทีแบบนี้นี่อ้างกันเลิกๆครับพี่น้องครับรับประกันตำหนิบอลให้หอย
แม่นครับ
รับประกันตำหนิทุกตำหนิ
การขาแข็ง
อ๋อขาแข็งกับรับประกันเอาฝากเบอร์ให้พี่ให้น้องนะครับ
ศูนย์เก้าศูนย์
ครับ
แปดสองห้าสาม
ครับ
ศูนย์ศูนย์สอง
ครับผมห้อยหยังเนาะ
อยู่สำโรงนะครับ
ห้อยอยู่เฮาอยู่ซ้ำโลงเฮานี่ล่ะนะครับพี่น้องครับผู้ใดอยากซื้ออยากขายโทรมามื้อนี้เอามาจักโตครับมื้อนี้
มาสามครับ
เอามาสาม
ขายไปตัวหนึ่ง
ขายตัวหนึ่งเหลือนี่ล่ะเหลือแม่ลูกนี่ล่ะนะครับมื้อนี้ให้มันหมานครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้หัวเพิ่นนะครับสามหมื่นสี่นะครับพี่น้องครับ แม่ม่านนะครับแม่ทองเดี๋ยวมีมีลูกพร้อมนะครับได้ลูก งัวใหญ่ๆตัวนี้ก็โค้มโค้มนี่ก็ใหญ่ดีครับพี่น้องครับ งัวเลี้ยงนี่เขามาค่อนข้างที่จะหลายครับพี่น้องครับ ตัวนี้ แม่ลูกนะครับ ตัวนี้เพิ่นว่าได้ยินข่าวว่าเอิ้นสามหมื่นกว่าคือกันนะครับ
งามงามลูกตัวแม่บอกงาม
อืม
มาจังหวัดลูก ว่าธรรมศาสตร์ของห้องบริสุทธิ์
ครับเอาแฟนซี่นี่ว่าเท่าไหร่
ห้องสามสองตัว
สามหมื่นสองพันนะครับแม่สายเนื้อบ่ครับ
เออ
สายเนื้อแม่หมัน
มันมันมัน
แม่ แม่หมันน้องงัวใหญ่นะครับพี่น้องครับงัวใหญ่แม่หมันเด้อครับเด้อเพิ่นว่างัวแฟนซีสามหมื่นสองพันนะครับ
ออกสี่หมื่นห้า
ห้องคมคมนี่ คมฟังมีนะครับ
สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นหาเด้อครับเด้อ โอ้ยสูงเป็นร้อยห้าสิบพุ่นเด้อครับแม่เพิ่นนะครับ เดี๋ยวออกมาเบิ่งทางนี้ก่อนลูกสาว
แต่แม่เขาซื้อมาเจ็ดหมื่น
โอ้แต่แม่นั่นซื้อมาเจ็ดหมื่นนะครับพี่น้องครับ โอ้นี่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 พี่น้องครับ
ใจออกกระดำ ใส่ละมีดนั่นมีด
งัวหลบนะครับ
หัวหัวหัว ใส่ละมีดนั่นมีดแม่ค้าว่ามีดแม่ค้านั่น ดึงหูมันออกมาดึงหูมันออกมา ดึงหูมันออกมา
งัวหล่มนะครับพี่น้องครับ ขางัดขางัด พลิกพลิกหลบขึ้นไปเป็นออกครับ พลิกหลบขึ้นไปเป็นออก
ลองมันถีบ
อ่าลูกได้แล้วครับ
ตัวลาย ตัวตายแท้
<laughs>
มาตายหรอก มาตายหรอกแต่มันชัวแท้
เออ วันถึงข้าวเนาะอีกโดนอยู่
ก็บอกไงหนึ่ง ว่าท่านอย่างเป็นเสือกเป็นฟอเลย
ครับพี่น้องครับโอ้เดี๋ยวเบิ่งว่าเพิ่นต่อครับพี่น้องครับโอ้เหตุการณ์ระทึกแห่งนะครับพี่น้องครับ เพิ่นเดิน นี่คือ แม่นะครับพี่น้องครับ นี่คือว่าแม่ลูกนะครับเด้อเพิ่นเอิ้นเอิ้นไว้เท่าใดก็ป๋าฟังหันนั่น
สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้า สี่หมื่นห้าพันนะครับพี่น้องครับสี่หมื่นห้าพันลูกใหญ่ๆงามๆครับ
แม่งขึ้นแล้วเธอดึงเขาบอกนั่นจบ
ลูก อ๋อแม่มีการขึ้นแล้วแต่ว่าบ่ทันได้สมนะครับพี่น้องครับ นี่มื้อนี้เอามาจากตัวมื้อนี้
สาม
เอามาสามเหลือสสี่ตัวนี่ล่ะ ได้ขายตัวหนึ่งนะนะครับเหลือสามเหลือสามนะครับเอาฝากเบอร์ให้พี่ให้น้องนะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ครับผม
หนึ่งหกห้า
ครับ
เก้าสองเจ็ดเจ็ด
ครับผมห้อยหยังเนาะ
หอยสัง
ห้อยสังมันจะใส่ครับ
แต่สำโรงอำเภอสำโรง
อำเภอสำโรงเฮานี่ล่ะนะครับอยู่ขอกอยู่หลักมีอีก
ยังหกตัว
ยังอยู่หกขันบ่มักสามตัวนี่ก็ไปเบิ่งอยู่เฮือนได้
ม้วนหน่อยก็มี
เออม่วนหน่อยนะครับพี่น้องครับ นี่เวียดนามอยากได้แล้วครับพี่น้องครับอยากได้งัวแม่หมันแล้วครับพี่น้องครับ ว่าหันกับงัวอันนี้นะครับพี่น้องครับ งัว มันบ่เป็นเสือกนะครับพี่น้องครับบ่เป็นเสือกแล้วก็เฮ็ดให้ ล่มนะครับเด้อบางหันนะล่มล่มคันบ่มีคนนี่นะครับพี่น้องครับคันคนบ่อยู่นำล่มแบบนี้มีสิทธิ์นะครับพี่น้องครับอาจจะ ตายได้นะครับเพราะว่าเพิ่นล่ม ผิดท่านะครับพี่น้องครับ แต่ว่าก็ได้ทำการซอยเหลือนะครับคนอยู่นี่หลายพอดีครับพี่น้องครับคันล่มอยู่ตัวเดียวเนี่ยอาจจะ บ่รอดเด้อครับเด้อ เราบ่เห็นหง เอาใส่ไปใส่เท่าไหร่ อยากได้เท่าไหร่ สามหมื่น สามหมื่นสอง นี่เด้อครับพี่น้องครับ อันนี้เท่าไหร่ก่อน
ห้าพันห้าซื่อๆนี่
ห้าพันห้าร้อยห้าพันห้าร้อย
ห้าพันห้าร้อยบาทต่อรองได้
ครับผมต่อรองได้
หมื่นห้าร้อย
ตัวนี้แม่ลูกนะครับ
ครับแม่ลูกหมื่นห้าร้อยหมื่นห้าร้อยต่อรองได้อีก
ลูกผู้ หมื่นห้าร้อยต่อรองได้นะครับเด้อ
ว่าลูกสามตัวครับแขวเต็มปากกระซาก
อืม โอ้
ประกันทกถอนมดลูกให้พ่อ
ครับผมประกันทุกอย่างราคานี่ประกันทุกอย่างครับพี่น้องครับ
ต่างหากกินนม
ครับผมโอ้นี่หมื่นห้าร้อยเด้อครับเด้อ
หมื่นห้าร้อย
ครับลูกสามตัวแล้วล่ะ
ลูกสามตัวครับ
ครับแล้วก็ตัวนั้นห้าพันห้า
ตอนนั้นหาพันหา
ครับสามตัวบอลถึงสองหมื่นเด้อ
บ่ท่านได้ล่างหรอกมันนอนคอกขี้ตม
โอ้
ขันล่างมันคือขี้ตมไหม
ใจลูกดีครับพี่น้องครับกระป๊อดกระแป้นลูกเพื่อนนะครับพี่น้องก็ต้องว่าออกปีละลูกแน่นอน
ซื้อซ้ำนี่เห็นบ่รูปดอก
แมนครับ เลี้ยงอ้วนเป็นราคาเนาะครับเนาะ
แม่น
อ๋อ
นิสัยก็ดี
ครับนิสัยดีนะครับบาบารูปได้
จับได้ แขวกันยาว
ครับ
ต่อได้อีกครับหมื่นห้าร้อย
หมื่นห้าร้อยนี่ครับคน
หมื่นห้าร้อย
ได้ เลี้ยงง่ายครับแบบนี้
เลี้ยงง่าย
ว่า
ไปใส่ก็กิน
กระโดนเห่าเลี้ยงง่ายๆครับพี่น้องครับมาสามตัวนะครับตก
ครับสามตัว
สามตัวตกหมื่นหาด้วยครับเด้อ
แม่นอยู่ดอก
เฉลี่ยให้ให้แล้วนะครับพี่น้องครับ ตกหมื่นหานะครับขอโทษครับผม
สามตัวหมื่นห้า
สามตัวหมื่นหาเอาฝากเบอร์ครับผม
ศูนย์เก้าสาม
ครับ
ห้าเจ็ดหกหกสามแปดสามครับ
ครับผมห้อยห้อยหยังเนาะ
ห้อยติ๊กยังซุ่มครับ
ยังซุ่มหน่อยเฮ้าเนี่ยละครับ
ยังซุ่มหน่อยเอาสีเกตนะครับ
ครับผมผู้ใดอยากซื้ออยากหาโทรมาครับมันมันครับมันเนี่ย
ครับ ครับครับ
ครับผม นี่ครับพี่น้อง นี่มันนี่ก็มาอีก
ตัวครับ
สามตัวว่าเท่าไหร่ครับ
สิบเก้าห้าร้อยครับร้องร้องร้อง
สิบเก้า ห้องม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 องว่าสวัสดีครับผม
ครับผมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หมื่นเก้าพันห้าร้อย
หมื่นเก้าพันห้าร้อยนะครับพี่น้องครับ
แล้วก็ลูกแม่ลูกลูกตัวเมีย
โอ้ฟังฟังผลกับมีแม่ลูกแม่ลูกว่าเท่าไหร่เนาะ
สิบห้าครับ
หมื่นห้าพัน
ครับผม
ครับผม
ลูกนอนอยู่ลูกแดงแดง
ตัวนี้ตัวแม่เบิดบ่
แดงหมดตัวเมียหมดครับหาตัว
ตัวเมียอ๋อหาตัวนี้ตัวเมียเบิด
ครับผม
แต่ว่าสามตัวชุดแรกหมื่นเก้านี่ก็ตัวเมียนะครับ
ครับ ครับผมแล้วก็แม่ลูกตัวเมีย
ตัวเมีย แม่ลูกกับลูกตัวแม่อีกนะครับพี่น้องครับ
ลูกตัวที่สอง
มองเบิ้นห้องเด้อครับเด้อนี่รุ่นเดียวกันเบิดว่าเป็นฝาแฝดสามตัวครับพี่น้องครับ
สิบเก้าห้าร้อย
สิบสิบเก้าห้าร้อยนะครับราคาห้อง
ครับผม
ราคาห้องนะครับพี่น้องครับ
แม่ลูกลูกน
เนี่ยเนี่ยไปเบิ่งแม่ลูกเพิ่นนะครับพี่น้องครับตัวนี้แม่ ตัวนี้ชุดชุดหมื่นเก้าเพิ่นนะครับหมื่นเก้าห้าร้อยตัวนี้แม่ลูกครับ หมื่นห้าพันตัวนี้นะครับ แม่ลูก ขายแล้ว เอาเขาฝากเบอร์ให้พี่ให้น้องนะครับ
ศูนย์เก้าหก
ครับผม
หกสี่แปด
ครับ
เจ็ดเก้าห้าหกครับ
ครับผมห้อยหยังเนาะ
เวฟครับ
ห้อยเป็นมัตตไสครับ
คู่ขันครับ
คู่ขันเท่านี่ล่ะ
ครับ
นะครับมื้อนี้เอามาจากตัวมื้อนี้
ชุดนี้ครับ
ชุดนี้บ้านได้ขายอยู่
ครับครับ
โอ้ยมื้อนี้ให้มันหมานครับผม
ครับ
ครับครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับพี่น้องครับสวยๆมากนะครับ แปนเบิร์ดครับพี่น้อง เขาขนงัวเมื่อเบิร์ดแล้วนะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้ถือว่าขายดีครับพี่น้องครับถึงแม้ราคาจะบ่สูงแห้งนะครับแต่ว่าก็ก็ถือว่าขายดีครับพี่น้องครับราคาได้ซื้อได้ขายนะครับพี่น้องครับได้ซื้อได้ ได้ขายวางเบิร์ดแล้วครับพี่น้องครับ รถก็ เริ่มทยอยออกนะครับค่อนข้างที่จะหลายนะครับพี่น้องครับในภาพพี่พน้องนะมาเบิ่งบรรยากาศช่วงสวยๆนะครับเวลาประมาณเกือบสิบโมงเช้าครับพี่น้องครับ เกือบสี่โมงเช้าครับ นี่คือบรรยากาศนะครับพี่น้องครับอ่า คาดการณ์ว่านะครับช่วงท้าย ท้ายปีนะครับเดือนเดือนหน้านะครับเดือนหน้ากะสี กะสีเงินดิจิตอลวอลเล็ตนะครับที่กลุ่มเปราะบางหนึ่ง คือสิบสี่ล้านคนออกนะครับพี่น้องครับกะสีเฮ็ดให้งัวเริ่มขยับนะครับเริ่มขยับราคาขึ้นนะครับแล้วก็จะเป็นอีกอย่างอีก ชุดหนึ่งนะครับอีกเดือนตุลานะครับก็จะเป็นโครงการโคแสนล้านนะครับซึ่งเป็นหมู่บ้านละล้านนะครับ หมู่บ้านละล้านนะครับ อ่าที่เป็นโครงการโคแสนล้านนะครับสี สีเขานะครับเฮ็ดให้งัวขายดีครับพี่น้องครับเดี๋ยวสัมภาษณ์น้องเพิ่นกันได้ได้ตัวครับน้องมาเนี่ย
ได้ได้แปดเก้าโต้ครับ
ได้แปดเก้าตัวครับเป็นร้อยไดนอนเจ้าเสือเนี่ย
หัวโค้งครับ
งัวโค้งเนาะ
ใช่
นี่งัวโค้งนะครับพี่น้องครับว่างหันเพิ่นจูงไปจักบาทเนาะ
หกพันหาครับ
หกพันห้านะครับที่น้องเป็นอย่างเขาจังสื่อแต่งัวโค้งเนาะ
ก็ทางทางเฒ่าแก่ก็สั่งมา
อ๋อสื่อตามออเดอร์
ใช่ตามออเดอร์ครับ
สื่อตามออเดอร์นะครับส่วนหลายก็จะเป็นงัวแม่งัวผู้แล้วแต่
แม่นครับเขาสั่งมา
แล้วแต่ แล้วแต่สั่งมานะครับพี่น้องครับเอ้าผู้ใดอยากซื้ออยากขายฝากเบอร์ให้เพื่อนนะ
ศูนย์ศูนย์ศูนย์แปดสอง
ครับผม
แปดห้าห้า
ครับผม
หกสามหกครับ
ครับผมผู้ใดอยากซื้ออยากขายห้อยหยังเนาะ
ให้จัวครับ
ห้อยจวบมาจะใส่ครับ
คุณหารครับ
คุณหารเฮาเนี่ยตัวเนี่ย
ใช่ครับ
คนบ้านเฮานะครับพี่น้องครับเอาน้องคาดการณ์ว่างัวราคาสิดีขึ้นกว่านี้บ่
ผมว่าถ้าถ้าถ้าเพชรบุรีซื้อหลายก็อาจจะขึ้นครับผม
อ๋อก็จะเป็นกลุ่มเพศ
ใช่คุณเพชร
นะครับเวียดนามเป็นจังไดซุมื้อนี่
เวียดนามเขาซื้อถึงมาเหนือครับ
เป็นงัวเนื้อเป็นหลัก
ครับมาเหนือหลักเลย
งัวเนื้อมาเลเด้มื้อนี้มื้อ
มาเลมาเลเขาซื้อบ่เห็นเขาครับ
มื้อมื้อนี้เนาะ
ครับ
มื้อนี้น้องเพิ่นบอกบ่ทันเห็นมาเลนะครับพี่น้องครับเพิ่นว่าบ่ทันเห็นเขามื้อนี้เป็นออเดอร์งัวแม่นะครับที่เพิ่นซื้อประมาณแปดเก้าโตเพิ่นว่าก็แล้วแต่นะ
ผมใส่หลายครับใส่อาทิตย์ละยี่สิบกว่า
ใส่อาทิตย์ละยี่สิบกว่า อ๋อ เป็นงัวแมวงัวโพนี่ล่ะ
แม่นครับได้ทุกรอย
นะครับ ซื้อได้ทุกร้อยผู้ใด
รอยก็ซื้อ
ครับผู้ใดอยากซื้ออยากขายโทรมาครับพี่น้องครับ ราคาตรงกันซื้อเบิร์ดครับมื้อนี้มันๆครับผม
ครับผม
ครับสวัสดีครับ